อันดับ 6 นะครับมีอยู่ 11 คะแนนก็ขอนแก่นยูไนเต็ดชนะไปในวันเสาร์เนี่ยพวกเขาก็เลยตกลงมาจากโซนเพย์ออฟนะครับเพราะฉะนั้นทีมงานของทั้งโค้ชธนงศักดิ์โค้ชอำนาจแก้วเขียว โค้ชกิตติศักดิ์ระวังป่าพูดให้หมดทุกคนเลยแล้วกันนะฮะโค้ชหนุ่มทั้งหลายวันนี้ก็เจองานหนักหน่อยครับโรนัลโบเรติพาชัยนาทกลับมา restart รอบนี้ 3 นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 2 เสมอ 1 เริ่มเกมมาครับชัยนาทในชุดเสื้อสีเขียวนะครับเขียวขี้ม้าไปทำอะไรตรงนั้นโอ้โห 1-0 ครับ คาซุกิมุราคามิโอ้โหไปเซตอยู่ในกรอบแล้วโดนก้องนทีชัยบล็อก โอ้โหก้องนทีชัยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ครับเกมเริ่มมาเพียงแค่ 6-7 นาทีเท่านั้นนะครับ นี่ครับตัวสุดท้ายมุราคามิโอ้โหตัดสินใจพลาด คือพยายามจะไปเซตบอลกันในแดนก่อนนะครับ กับทางเนติพงษ์แสนมะฮุงเนติพงษ์ส่งคืนมาแล้วเตะไม่ดีด้วยครับโอ้โห ก้องนทีชัยงงเลยครับ 1-0 ครับ หลังจากนั้นจากบอลเขี่ยมาแป๊บเดียวโอ้โห 2-0 โอ้โหแฟนชัยนาทงงเลยครับ แฟนเชียงใหม่ก็น่าจะงงด้วยกับประตูนี้จากบอลเขี่ยมานะครับแล้วบอลเปิดยาวมาบอลข้ามศีรษะผู้รักษาประตูอย่างกิติพันธ์แสนสุขแล้วเรียวมาสุมุระยิงเข้าไป ดูครับจากลูกบอมยาวมาคือเรียวเนี่ยก็วิ่งตามไปอย่างนั้นนะโอ้โหกิติพันธ์ปล่อยข้ามมือเฉยเลยครับกะจังหวะพลาดนะครับกิติพันธ์ ดูครับ โอ้คนยิงประตูก็งงคนแอสซิสต์ก็งงไปด้วยครับลูกนี้ 2-0 ครับ8 นาที 2 ประตู ไปกันใหญ่เลยครับหลังจากนั้นเชียงใหม่ก็ลุยสิครับ โอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ถึง อันดับที่ 3 มีแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยโอกาสเปิดไปก่อนเพชรแล้วขึ้นบงโอ้โหข้ามคาน คือถ้าชนะวันนี้ไปขึ้นเป็นที่ 4 นะครับมีโอกาสขึ้นที่ 4 เลยแซงราชนาวีได้โอ้โหโบเลติ กลับมาจากรีสตาร์ทนี่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ไม่แพ้ใครแต่วันนี้โดน 2 ลูกแบบติดๆก็ต้องลุยแล้วครับโอกาสตรงนี้ในกรอบเขตโทษ ไม่ได้ครับราฟาเอลโคเอลโย ชาร์จและบอลออกหลังไม่ได้เตะมุมด้วยครับ เชียงใหม่ลุยครับปีนี้ในบ้านยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 2 เสมอ 1 โอกาสในกรอบเขตโทษของเรียวมาสุมระล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงเข้าไปเป็น 3-0 โอ้โห สุดๆจริงๆครับ ตามขึ้นไปเป็นดาวซันโวร่วมแล้วครับคอราโด แล้วก็
เมลวินเดลู
เมวินเดลู
ค่ะ
เรียวไปอีกคนหนึ่งครับ
โอ้เชียงใหม่ยูไนเต็ดเชียงใหม่ FC นี่มีดาวซันโวส่งเข้าประกวดทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับโอ้โหแล้วเรียวนี่สุดยอดจริงๆครับ เป็นคนที่พาระยองเลื่อนชั้นปีที่แล้วนะครับจำนวน10 ประตูของเขา วันนี้ก็เจอกับเพื่อนเก่าอย่างไฮสันคาโดโซที่เป็นคู่หูกันที่ระยองปีที่แล้วเหมือนกันแต่คาโดโซนี่เงียบกริบเลยนะครับ เชียงใหม่มาอีกแล้วครับ 3-0 ไม่พอ 3-0 ไม่พอจะ 4 ด้วยโอ้โหจังหวะยิงสุดท้ายของณัฐชัยยังติดเซฟโอ้โหครึ่งแรกนี่ดุจริงๆ เกมนัดล่าสุดเนี่ยโค้ชอำนาจแก้วเขียวและลูกทีมเพิ่งปลดล็อกเกมเยือนได้นะครับบุกไปชนะแกรนด์มันระนองมา 2-1 ก็ทำให้เกมเยือนชนะนัดแรกเรียบร้อยนะครับส่วนเกมเหย้าเนี่ย3นัดแรกเนี่ยชนะเกษตร 5-0 ชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 1-0 และนัดล่าสุดเพิ่งสะดุดนัดแรกนะครับเสมอราชนาวี วันนี้พอมันมีโอกาสก็เลยต้องลุย ครึ่งหลังเริ่มมานาทีเดียวเนี่ยมีเหลืองติดแล้วครับเนติพงษ์แสนมรุง ไป พุ่งสไลด์โอ้โหสไลด์อัธวิทย์สุขช่วยอย่างนี้อันตรายครับ แล้วจากฟรีคิกนะครับ เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษคนเดียวแล้วโอ้โห 4-0 ครับ2 นาทีในครึ่งหลังไปกันใหญ่เลยครับก้องนาทีชัย โอ้วันนี้แต่ละลูกของก้องนาทีชัยนี่จะจ่อทั้งนั้น โอ้โหแล้วก็เป็นเรียวมัสุมุระด้วยครับที่แอสซิสต์2ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับ ก้องนาทีชัยแปะลูกนี้ง่ายๆเลยโอ้โห ไปแย่งอธิบดีอติรัตน์ยิงซะด้วย ไม่รู้จะกุมขมับทำไมฮะโค้ชอำนาจ นำ 4-0 ขนาดนี้ แหมนะอ่ำนี่แกเครียดอยู่แล้วนะฮะ ไปต่อครับ 4-0 ไปแล้วแต่เรียวยังไม่หยุด เรียวมาสุระสายก้อยโอ้โหแล้วจอดจอ 5-0 นี่1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ 5-0 ไปเลยครับ2ประตู2แอสซิสต์ของเรียวมาสุมุระโอ้โหเนี่ยต้องอย่างนี้นะอ่ำถึงจะยิ้ม
แต่แค่มุมปากนะ
ครับผม
<laughs>
ณัฐชัยนะครับที่ยิงเข้าไปโอ้โหลูกนี้เรียวสุดยอดจริงครับ ดูจังหวะจ่าย ไม่ล้ำหน้าด้วยครับโอ้โหแล้วณัฐชัยแปะลูกนี้เข้าไปประตูนี้เป็นประตูที่2ครับของณัฐชัยก็ยิงลูกแรกไปในเกมนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับเสมอราชนาวีครับ2ประตู2แอสซิสต์ของเรียวมาซุมุระก็ไม่ต้องหาดาวซันโวนะฮะและอาจจะไม่ต้องหา Man of the Week ด้วยนะ โอ้แล้วช่วงท้ายครับเนติพงศ์ก็ อยู่ไม่ครบ90นาทีครับเหลือ10คนเบรกโอ้ชัยนาทไปกันใหญ่จริงๆครับเกมนี้ไปตัดฟาวล์ทางด้านของมีเดชนะครับจบเกมครับเชียงใหม่ชนะ 5-0 ครับโอ้โห14คะแนนขึ้นไปเป็นที่4ครับอยู่ในโซนเพย์ออฟทันทีแล้วก็ชัยนาทฮอร์นบิลก็อยู่สถิติไม่แพ้ใคร5เกมติดนะครับก็รวมทั้งหมดที่พวกเขาไม่แพ้ใครมาก็ตกไปเป็นที่8หลุดจากโซน